เฮ้ย เข้ามา ไอ้น้อง โอ้ ร้านลาวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3 ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ 15 วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate 6 และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาโฟซังเคนไหมผมเองก็ไปเล่นเองเซ่ มันอยู่ไหนวะคอนโดอาร์มสตรองอ่ะ อีเวนต์ปะหรือยังไงเกาะแรกครับพี่ชาย อ้าว โอเคโทษทีนี่อาร์มสตรองใช่ไหมโอ้ย มันเพชรเยอะจังวะ200,000ว่ะคอนโด You must have nano machine and เพื่อ Senator Armstrong มีแค่ตัวเดียวเหรอคอนโดที่มามินิอัปเดตเอางั้นพี่ก็ต้องไปทำ quest อะดิมี quest ไหนที่พี่ทำได้บ้างเนี่ย ดูดิอุ้ยนี่โอ้ได้50,000เพชรละคนดูโอ้ไวจัง เดี๋ยวหา quest ที่ผมทำได้ก่อนนะ ตัวนี้โกงมากพี่ชายซ้ำนั่นเลยนะโจรีเปอร์โฮเคียวคูนี่ไง nano machine ครับ โชกดหลอดแก้ว Heart of Armstrong of Evolution Heart of Armstrong หาไงวะ บอสใหม่ปะ Island Limited ใช่ไหม เอ้ย เฮ้ย เอ็งทำอะไรอะ แข่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย บวกไรนี่อะไรครับ พี่ไงน้อง รอ7 นาทีครับพี่ใกล้ละใกล้ละอีก2 ทีนิดๆไอ้เก่งทำท่าลินเพื่อโชคไม่เกี่ยวน้อง ลงลินอะไรน้องลืมมันไปได้ละพี่ลืมไม่ได้ทุกทีพี่เข้า TikTok ไปเลยพี่เจอหน้าพี่แม่งยังจะเจอน้ำ jump scare กลัวนะไปกลัวแบบเลื่อน TikTok อยู่ดีแม่งเจอหน้าตัวเองอ่ะแบบอยู่ดีแม่งพี่เป็นง่อยอ่ะน้อง
CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop
Dop yeah CBD.
อาร์มซองเกิดแล้วไปดิฆ่ามัน น้องพี่ตายเลยว่ะ
ไลฟ์หน้าตาพี่เหมือนอันเลนจากอินวินซิเบิลเลยครับ
<laughs> ไม่เหมือนครับน้องไม่เหมือนครับ ดู เอ้ยมันอมตะเหรอ โอ้มันมีหลอดนั้นอยู่นี่ว่าขี้โกง เกาะแตกมันจะ stun ครับแล้วมันก็สร้างเกาะมาใหม่เลยนะพี่ไปใช้สุดลองพี่ก่อนนอนสิอ้ายได้เลยอ้ายกำลังไปเอาเนี่ยอย่าเร่งสิ
ผมขอดูตีนพี่หน่อยครับ
โอ้ 300ฮะแค่ดูเท้านะน้องอะได้
Think I'm shooting blanks, don't know where my bullets went. Wrist is iced out, credit card is fully spent. I'm being honest, but I truly can't.
มีค่าขนมผมได้เลยนะคนดูทุกคนที่ donate มาค่าขนมค่าไฟหมดทุกอย่างเลยบอกให้กินนี่ใช้ได้เลยนะพี่โอ้ยได้กินเลยอ่ะเอาจริงพวกเองจะเอารูปเท้าพี่ไปทำอะไรกันแน่เนี่ย พี่เริ่ม หวั่นเกรงดีแค่ไหนเขาไม่ขอดูด่าพี่ <laughs> ก็คิดหนักเลยนะน้อง มันโดนด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ ชิง โอ้ยแรงเว้ย ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหรอนี่ นี่ เฮ้ยมันทำอะไรวะ นี่ไง <coughs> มันสตันปะ โอ้ยเลือดพี่ลดเยอะน่ะ ตันดิสตัน มีทุกพื้นด้วย อาร์มสตอร์แพ้แค่อาร์นอร์ครับ โอ้ เลเวลก็ไม่ได้ฟาร์มนะ cap level ก็เพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยอันนี้ของไม่ยังเหลือนะดอกคูณ2อ่ะเฮ้ยมันหมอมแล้วเหรอ หมอมแล้ว ฮะ สรุปพี่ได้ของมันอ่ะคือพี่ทำ damage ไม่พอเหรออันนี้พี่ทำ damage ไม่พอใช่ไหมมันไม่เด้งเลยอย่างน้อยมันคือมันต้อง drop เพชรมั่งดิคนดูเพชรพี่เด้งมาเมื่อกี้เฮ้ย หน้าแปลกนะเราเนี่ย ไม่ได้เลย no มัน drop แต่เพชรครับตัวแรกไม่ได้ของนะครับเฮ้ยมันลมแล้วมันลมแล้ว มันลมแล้วก็ท่าวีหน่อยดิ sending here you can use this here ฮะใช้ไม่ได้เหรอเฮ้ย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 จะต่อยอู้หลอด ใช้ท่าวีไม่ได้ว่ะคนดู คล้ายๆอ่ะโอ้ไม่ได้ได้แค่เพชรโอ้เฮลนะ คืออะไรอ่ะ give auto get เอ็งเอามาจากไหนสองอันเนี่ยฮะว่าเดียว เขาดูแบงกี้ดิแบงคุณแบงกี้เขาก็ทำแล้วก็เหมือนดี พี่ไปเห็นฝรั่งอะแม่งทำไก่ตัวดำปีเลย <laughs> ลาวาชิคเก้นกลายเป็นดำชิคเก้นนะคนดู เอาเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ชุดเดียวตายไหมชุดเดียวตายไหมชุดเดียวตายไหม ชุดเดียวไม่ตายวะ เฮ้ยไปแล้ว โอ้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  ไม่ได้เลยดอกคูณ2ก็ไม่ออกแล้ว ตายเปล่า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 ตายไปต่อไปโอ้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 อย่าเพิ่งตายว้าว โอ้ในดาบด้วยวะ โอ้มันคือเกลือเทว่ะคนดู มีคูณ2ดอกไหมน่ะ เออชุดเดียวตายชุดเดียวตายไหมนะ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  เอาดีชุดเดียวตาย ถ้ามีอาน้องสองคนก็ชุดเดียวตายอ่ะ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ โอ้ไม่ได้แล้วคนดู เอออ่ะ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 มาแล้ว nano machine ไอ้น้องแต่ว่า nano machine เราก็
Yes, sir.
craft เอาก็ได้นะมันต้องใช้ Heart of Armstrong มีหัวใจเท่าไหร่นะอ้าว craft ไปหมดแล้วเหรอ มาเลยครับจังหวะนี้เวลตันแล้วไปทำมาแล้วน้องเหลือหลายอย่างเลยที่ผมยังไม่ได้จากอันนี้นะฮะตัวจาก Armstrong นี่อยู่แล้วแล้วก็เพชรอีก 250,000 นะฮะ Armstrong บูมเรียบร้อย มาแล้วท่ายืนเข้ามาแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ย เคยโคนโหดท่าแซด ทำไมเวลาชนมันจะตายหมดเลยปะ เอ้ยโอ้ ยมี M1 ด้วยโอ้ ระวังนะระวังพี่แรงนะ นี่ M1 นะฮะท่านผู้ชม Armstrong skill Z โอ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรดุ skill X ต่อยพื้น skill C อุ้ยระเบิดพลังเหรอระยะมันไกลป่ะลองดูดิ อุ้ยไกลอยู่นะ skill V อุ้ย skill V โอ้ยดำ <laughs> ดำเลยอะคนดู ถึกขึ้นปะใช่ไหม เหมือนเป็นอมตะเลยนะท่านผู้ชมดูดิเลือดไม่ลดเลยอะ ตอนนี้ skill V มันต้าน damage 70% โห ดูจังเลยเดี๋ยวผมให้ไปอันนี้ดีกว่า70 damage อุ้ย ป่านนี้ผมต้องขี่ไปแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ถึกอุ้ยถึกนานจังไง นี่ skill X ก็เป็นท่านั้นใช่ไหม เฮ้ยเข้ามาไอ้น้อง โอ้ พี่ยืนให้ตีเลย โอ้ตายโหด skill 30 วินี่ก็คือทั้งหมดของอาร์มสตรองนะฮะให้ไปตีที่บอสนู้นแหละนะท่านผู้ชมตีแล้วก็มา craft อีกทีนะฮะผมว่าทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วนะเดี๋ยวผมลองตีอีกตัวดีกว่า เดี๋ยวเปิดอาร์มสตรองนะท่านผู้ชม skill V เข้าไปตีได้เลยชิวๆโอ้ยมันโดน buff หมาเปล่าเนี่ยทำไมมันดูถึกๆเนาะ โอ้ไม่ตายครับน้อง ไหวชิวไหวชิว แต่ว่าใช้ skill V ใช้ท่าใหญ่ของอาร์นอตตัวนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม ตายอย่างเงี้ย เรียบร้อย โอ้ไม่ได้ของนี่ดำเลยได้หัวใจพี่ชาย ถีดมาดิน้อง นี่มันโชคดีจังวะขนาดพี่มีคูณ2ดอกไปนะเดี๋ยวแล้วตอน PVP ทีนี้จะตียังไงให้ตายอะท่านผู้ชม <laughs> แต่ละคนเปิดอาร์มสตรองอะตัวดำอะแบบฮาคิขั้นสูงสุดเนี่ยเรียบร้อยเลยการ 70% นะทั้งวันอะดูดิแล้วโหมดอยู่อย่างนานด้วย ก็คือตีอาร์มสตรองให้ได้หัวใจมานะครับผม นี่1อันนะฮะแล้วก็ glass tube glass tube นี่หาจากการสุ่มนะฮะสุ่มจากไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรนะ Of Evolution นะครับ Of Evolution จะเป็นการฆ่าเบคอนพวกนี้นะครับ 1% drop เท่านั้นนะท่านผู้ชม ก็สู้ๆกันละกันก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณน้องคลาสสิกด้วยนะครับที่หาของให้พี่นะครับผมก็หาของแล้วนะแต่ว่ามันไม่ drop สักทีนะฮะน้องคลาสสิกนี่ได้หัวใจมาเยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณของจากน้องด้วยนะครับโอเคครับเจอกันอัปเดตหน้าน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเล่นมินิอัปเดตอยู่ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันอัปเดตหน้านะจ๊ะ